มาไว้ร้อยกลับถูกกะรีฮีลุกมันเอาไม่เหลืออะไร ป่านนี้เบียคงนั่งรอเสียมีดเอาไว้ตัดดอแล้วเรานี่นอจะทำยังไง เออเออโอ้ปะนั้นเล่ๆนั่งลุกปะนั้นแหละ เดี๋ยวตัวในโอ้ดังมีรางวัล มีรางวัลมีรางวัลเออต้องยำหนึ่งตัวไอ้เรื่อยเรื่อยอืม อาหารทะเลรู้ยังไหมเออถ้าเลมีไม้กุยสั่งเรือดำน้ำพัดเพชรสักถ้วยดิ เดี๋ยวจอดบริการนี้พนักงานเจท่าผ้ามาเจท่าผ้ามาเออผ้ามาเตะโดนรวบ มึงกินเล่โตแกกูหนังกับลั่นเบากูคอยนกเกี้ยวเกี้ยวเออเออเออนกพดนูมาอินตานบบาเตจะว่างลาดเบากูเอาตำไก่มาตักช่วยดอกเศร้าวันเลยมันตักใส่ถ้วยเฮ้ตักบนข่อยโรดโรดเด็กใส่ถ้วยเต็มปลำปลำตื้อใบกูว่าแม่มือจมอยู่ในถ้วยดู กว่าน้องว่าแม่มืออยู่ในถ้วยมันว่าไม่ปลีกระโรดกระทุนได้มันทุนได้เลยแต่กูสดไม่ลงเพื่อ ฮะ โอ้น้องไอ้เรดขึ้นมาหนึ่งกลมนะครับ R E D อ่านว่า res L A B E L อ่านว่า label โอ้ยต้องเก่งนะ ถึงกับว่าไทยนี่แค่ปลื้อก็ภาษาอังกฤษ เปียกไทยแค่ว่าปลื้อ แค่ว่าปลื้อแล้วก็ ไทยอะไรก็ขึ้นว่าปลื้อแล้วก็ ทีอะไรก็อะไร ที เอ จามเอ้ย จามกับเอ้ยเหมือนกันแหละอะไร อย่าไปมั่วกันไปจ้ะ ไอ้เปียกกาดุลก็ประคุณมากน้องนกที่ส่งขึ้นมาหนึ่งกลมเรดเลเบิลกับปีได้รับเลวแล้วนี่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้จนกว่าจะพบโซดากับน้ำแข็ง โอ้ยว้าว กลืนไม่ลงเลยใบโซดาช่วยเนาะ เอ้ยไอ้ต้องเก่งอ่านภาษาอังกฤษอ๋อก็เรียนมั้งเลยแกเรียนมั้ง เรื่องภาษาอังกฤษพี่รู้จริงเลยครับอ้อไปอยู่เกาะมุ้ย เร็วจัดดุกแกวเกาะมุ้ยกูไปอยู่ไอ้อาดเว้งไรเหลวข้างริมเล่เป็นเต้วเป็นลังเป็นลังจอดไอ้ยา อะไรเป็นลังเป็นลังไอ้ไรก็ไอ้เก็กโบราณชาวพักกันเอ่อซีซอ รีซอด ซีซอ เออรีซอดไอ้เรื่องก้าวใจพิษนั่นแหละโตกดาแกตายขวดนี้เคยกูพาไปโอเชียนเมืองชุมพร ไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงไอ้เปียกใช่เปียกกูจะพุ่งเหี่ยวพอเดินออกอีตาวันไหวบ้ามึงเข้ามาทำไมห้องน้ำสำหรับผู้หญิง มันว่าสำหรับผู้หญิงกูไม่ได้ทำพลื้อกูจักไข่ออกมากวยนี่ก็สำหรับผู้หญิงนะปึ้งอันเอาอุบาทอุบาทอยู่ปะนั้น ชาติเวรว่ะ แล้วเที่ยวเดินในโอเชียน ดอกเศร้าฟ้าได้ใกล้พานกูไปเจอเสื้อไอ้ลูกเศร้าดอกเศร้าว่าตายตายเบลไอ้จงขึ้นมาโอเชียนว่ะ ไอ้เปียกอยู่บ้านจงจงไม่เคยทำชั่ว ไอ้เรื่องจงไม่เคยทำชั่วเพราะอ่านมันก็เขียนหน้าโรงเรียนสะอาด จงทำดี โอ้โห กูไม่ที่ว่าก็เขียนว่ามุดสังทำดี จงทำดีเพลแหละ จงทำดี ทำดีได้เกิดพอเมื่อทำอย่างงูบาดกูเกลียดอยู่ เฉยไอ้พอวันไหนกูหนังเล่นไพ่เลยวันเที่ยงเลยแจ้งเคยไปเจอแย่งงูกู กูไอ้มินมินกลับเลยเลยเคยไอ้ปีนี้ไอ้พอเที่ยงวันเลยแจ้งเคยแย่งงู วันนั้นอย่างงานนาทีจึงจะเที่ยงวันกูทิมพลิกคลอกหนึ่งปูอู้ กว่าวันนี้ไอ้เปียกแข้งเคยแย่งงูเที่ยงวันได้ได้แค่คลอก ได้เชไม้คลองได้แค่ไอ้เปียกกู เฉยไม่มาเกิดแมมกูจับระเบิด แกแขนมั่งมึงอะดูบาด วันก้อนไปเที่ยวเรือนกู้กูดังเป่ากลุยแกว่าจ่าจริงอย่าเลรู้ที่เป่ากลุย ไม่เลรู้ไม่ใจเป่าตอกว่ะเอาผ้าข้าวมามาปิดตากูไอ้กูเป่าที่บ้าเพลง เวอเปิดผ้าข้าวมาออกหลังซาดซ่องตนรู้ชาติแล้ว ฉลาดมามา เออร้อยโบนี้เพลงร้องดีไอ้ต้องมาโชว์กูได้ไหม นี่ว่ากำกูไว้ร้องให้อาจารย์พ่อหนูกูนกวัง เพลงได้ของมึงจุดเทียนเวียนงานชอบไม่ได้ลองที บ้านเราดังลูกหลักจุดเทียนเวียนเมียข้อกูจุดเทียนเวียนงานชอบในโลกเลขีน้อย จุดเทียนเวียนครัวหลักแกงคั่ววัวกลับบ้านดีว่า หลักแกงหลอกหลอกกรอบมวกกันนอกใส่หน้ารถมา